การออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งของกลุ่มรถบรรทุกรถ10ล้อที่เรียกว่า Truck Power Final Season นี่คือชื่อที่เขาจะประกาศเคลื่อนพล ยกพลมาเคลื่อนไหวที่กรุงเทพมหานคร การเคลื่อนไหวในครั้งนี้กลุ่มรถบรรทุกเนี่ยประกาศเชิญชวนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยออกมาร่วมกันแสดงพลังด้วย เพราะว่าลำพังแค่กลุ่มรถบรรทุกเองก็ อาจจะมีพลังในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้มากพอประมาณนั้นนะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะครับ จะรวมพลใน 3 เส้นทางหลักก็คือถนนเอเชียจากด่านบางปะอินไปนวนครดอนเมืองมุ่งหน้าไปกระทรวงพลังงานจุดที่ 2 เริ่มจากถนนบางนาตราดก็คือบางนาตราดกม. 12 มุ่งหน้าไปที่กระทรวงพลังงานจุดที่ 3 ก็คือ ถนนกาญจนาภิเษกเริ่มจากนครปฐมตลิ่งชันบางพลัดวงสว่างมุ่งหน้าไปกระทรวงพลังงานทั้งหมดไปที่กระทรวงพลังงานเพื่อที่จะกดดันเพื่อขับไล่คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกจากตำแหน่งนะครับโดยที่กลุ่มนี้บอกว่าต้องการให้ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันถูกลงโดยได้ทำการยื่นข้อเสนอไปที่รัฐมนตรีพลังงานกับนายกแล้วว่าต้องลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันนะ ต้องลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน นะครับ ถ้ารัฐบาลลดภาษีตรงนี้น้ำมันก็จะราคาถูกลง อันนี้คือเงื่อนไขเลยซึ่งรัฐบาลเองก็ไม่เคยพูดถึงคำว่าจะลดภาษีเลยนะครับ ถ้าฟังจากทั้งคุณสุพัฒนพงษ์คุณอาคมหรือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะเลือกใช้วิธีการลดภาษีเป็นบอกว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายเลย นะเพราะว่ายังจำเป็นต้องเก็บภาษีเพื่อเอาเงินภาษีเนี่ยไปใช้จ่ายในการ แก้ไขแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไปแต่ในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลก็ออกมาตอบโต้โดยโฆษกคุณธนกร วันบุญคนสนะ นะครับ คุณธนกรบอกว่า รัฐบาลเนี่ยเข้าใจปัญหาและได้ดำเนินการตรึงราคาพลังงานเอาไว้แล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นนะ น้ำมันดีเซลเนี่ยถ้าไม่ตรึงนะถ้าไม่เอาเงินมาอุดเนี่ยป่านนี้อาจจะไป 3 4 3 5 บาทแล้วตอนนี้ก็ตรึงเอาไว้ที่ไม่เกิน30 บาทต่อลิตรนะครับ คุณธนกรบอกว่าทั้งนี้หากรัฐไม่ตรึงราคาพลังงานไว้วันนี้ราคาดีเซลที่แท้จริงจะสูงกว่านี้อาจจะไปถึง34 บาทต่อลิตร หากทำตามที่เรียกร้องให้ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่25 บาทต่อลิตรจะต้องใช้เงินสนับสนุนถึงเดือนละ 20,000 บาท 20,000 ล้านบาท ปีหนึ่ง 240,000 ล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินกว่าจะแบกรับเอาไว้ได้เป็นจำนวนเงินที่สูงเกินกว่าจะแบกรับเอาไว้ได้ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีเน้นดำเนินนโยบายต้องไม่บิดเบือนกลไกตลาดหรือสร้างภาระงบประมาณในอนาคต พลเอกประยุทธ์ได้เน้นย้ำให้ใช้นโยบายดูแลราคาพลังงานให้เหมาะสมเน้นดูแลประชาชนในภาพใหญ่ลดผลกระทบต่อธุรกิจให้ได้มากที่สุดด้วยการตรึงราคาค่าการตลาดและราคาดีเซลไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรนะฟังตรงนี้ก็แปลงๆนะที่บอกว่านายกเน้นดำเนินนโยบาย นะที่จะไม่สร้างภาระงบประมาณในอนาคต จริงๆทุก หลายๆนโยบายพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นการสร้างภาระงบประมาณในอนาคตมาโดยตลอดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้องยอมรับว่าเงินที่แจกกันทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะคนละครึ่งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันเป็นเงิน อนาคตเอามาใช้ มันก็คือสร้างภาระงบประมาณในอนาคต ซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พยายามจะบอก หรือการซื้อพวกอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ นะไอ้ที่ต้องซื้อกันงบผูกพันกัน5 ปี 6 ปี 7 ปีเนี่ยนะครับ ราคาแพงๆนั่นนะครับว่ากันเป็นพันเป็นหมื่นล้านนะครับอันนั้นก็เป็นภาระงบประมาณในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่รัฐบาลจะมาบอกว่า ไม่อยากสร้างภาระงบประมาณในอนาคตเนี่ยมันก็ดูจะขัดแย้งนะ กับวิธีการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ก็คือกู้ เอาเงินมาใช้เอาเงินมาใช้ แล้วมันเหมือนกับว่าเอาเงินที่เอามาใช้เนี่ยที่เอากู้มาเนี่ยเงินอนาคตที่เป็นภาระในอนาคตเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อที่2ต่อที่3ต่อที่4นึกออกไหมครับเดี๋ยวคนละครึ่งมันก็เกิดประโยชน์ต่อเดียวคนซื้อก็จบ นะครับไม่ได้เกิดการต่อยอด อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่อง หน้าปวดหัวเนี่ยนะฮะ ก็คือ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน นะครับบอกว่าสาเหตุที่ราคาพลังงานมันพุ่งเนี่ย ก็จะกระทบกับค่าไฟประชาชนแน่นอน นะ แล้วบอกว่าเตรียมที่จะตั้งกองทุนขึ้นมาแก้ไขปัญหาในระยะยาว ช่วยพยุงค่าไฟประชาชนในช่วงราคาพลังงานพุ่งไม่หยุด นะก็พูดง่ายๆเขาออกมาพูดอย่างเงี้ยค่าไฟจะขึ้นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ย ก็คือถ้าราคาพลังงานขึ้นเดี๋ยวค่าไฟก็ขึ้น ก็ประชาชนก็เตรียมตัวรับกรรมเอาไว้เลยแล้วกันนะครับ พลเอกประยุทธ์คือต้องพูดพลเอกประยุทธ์บ่อยๆนะครับพลเอกประยุทธ์อ้างว่าที่เข้ามาต้องการปฏิรูปประเทศ ต้องการจะมาเป็นคนที่ดีกว่าเก่งกว่ามีวิสัยทัศน์กว่านักการเมืองทั่วไปแล้วจะยังไงก็ตามแต่พลเอกประยุทธ์ก็ได้รับโอกาสนั้นมาถึง8 ปี ทุกวันนี้ประเทศไทยก็เหมือนอยู่ไปวันๆนะ ก็เหมือนกับบริหารประเทศไปวันๆใครมาเป็นก็ได้รัฐบาลก็หมุนไปมันก็หมุนไป เพราะว่าสุดท้าย8 ปีที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรสำเร็จตามที่พลเอกประยุทธ์โม้เอาไว้เลย นะครับคือเป็นคนขี้โม้เอาแค่นี้แหละนะครับบอกว่าชาวนาจะรวยขึ้นพอผ่านมา8 ปีก็บอกว่าเฮ้ยมันของมันต้องใช้เวลาสิ เอ้าแล้ว8 ปีนี่ ไม่เวลาเลยครับนะ หรือคุณอ๋อมนะครับคุณอ๋อมเนี่ยออกมาโพสต์แกเป็นดาราคอเอา อยากให้นายกใช้เงินวันละ300 บาทตัดสวัสดิการทั้งหมดทิ้งจ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าโทรค่าเช่าบ้านค่าเน็ตค่าส่งลูกเรียนและต่างๆนานาเหมือนชาวบ้านจังเผื่อจะเข้าใจประชาชนอย่ามาบอกว่าก็สถานะไม่เหมือนกันแต่เพราะว่าคุณกินเงินภาษีประชาชนแล้วแก้ไขปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ นั่นอาจจะสะท้อนว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจชีวิตของประชาชนอยากให้ลองใช้ชีวิตแบบประชาชนบ้าง อยากให้ลองมาใช้ดู ใช้แล้วจะเป็นอย่างไร นะ โอ้โหผู้คนก็ออกมา แชร์กดไลค์กดแชร์ส่งเสียงเรียกร้องเพราะรู้สึกว่า มันเป็นการพูดที่ เหมือนรู้ใจชาวบ้านเหมือนกับออกมาพูดแทนชาวบ้านเขาถึงเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดตามดูกลุ่มรถบรรทุกนะครับเขาจะมุ่งหน้าไปที่กระทรวงพลังงานแล้วเขาก็ออกมาเรียกร้องอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมแสดงพลังกับเขาด้วย คือรถบรรทุกก็ถูกถามว่าเฮ้ยคุณเอาจริงหรือเปล่าเฮ้ยคุณ หลอกกันไปวันๆหรือเปล่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า คนรถบรรทุกก็เหมือนจะพูดว่าเอาคนที่พูดก็มาช่วยกันสินะจะให้แค่เขาอย่างเดียวเขาก็ทำได้ดีที่สุด แล้วหลังจากนี้เขาบอกว่าเป็น Truck Power Final น่ะ ก็คือซีซั่นสุดท้ายก็คือครั้งสุดท้าย แล้วจากนี้เห็นเขาบอกว่าเขากลับไปเขาก็คงจะต้องไปขึ้นค่าขนส่งหรือเปล่า แล้วพอขึ้นค่าขนส่งโอ้โหทีนี้มันก็ซ้ำกันไปหมดแล้วครับราคาพลังงานข้าวของสินค้านู่นนี่นั่นซ้ำไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทุกอย่างมันประเดประดังแล้วพลเอกประยุทธ์เอาไม่อยู่นะแล้วก็พูดไปเรื่อยเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะหยุด หมายถึงยุบสภาหรือเปล่ายุบ แล้ว ทุกอย่างมันก็จะ stop ละ เพราะทุกคนก็ต้องรอฟังต่อดูรัฐบาลใหม่ว่าจะมีโอกาสใครจะชนะยังไงนโยบายหลักๆก็ต้อง stop เอาไปก่อน ให้มันหยุดแต่เพียงเท่านี้แล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วสวก็ไม่ต้องมายุ่งนะในการเลือกนายกเนี่ยเพราะว่า วันนี้ประชาชนต้องคืนทุกอย่างให้ประชาชน ประชาชนเลือกคนไหนได้เยอะสุดคนนั้นแหละก็เป็นนายกก็เป็นรัฐบาล นะ วันนี้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจปากท้องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันกำลังประเดประดังเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าต้องหยุด แล้ว คืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือก ผู้บริหารประเทศชุดใหม่เสียทีหรือไม่ครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคลทีมข่าว Easy News และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคลวิเศษสังนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านของแท้ 100% อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะมี2แบบนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้าเพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไปข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไง มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy ยุคลทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกิน40ชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกิน40ชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกิน40ชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุข ความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะโอ้โหวันหนึ่งขายได้40ชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่า อาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละ220ครับ ชุดละ220 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละ220สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคลนะครับนะยุคลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับสอบถามมากับทีมงานหรือไม่ก็ inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้เลยครับ